วิธีในการกระตุ้นสารเคมีให้เขาเลือกคุณคนเดียว ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลก เพราะความรักไม่ใช่เรื่องของหัวใจ mission ครูครับ ให้ทุกคู่สมหวังในความรัก เพราะความรักไม่ใช่เรื่องของหัวใจ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไม่มีหน้าที่รักใครครับ แต่ความรักเป็นเรื่องของสมองครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะชนะในเกมรัก คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาสมอง เส้นประสาทสมอง แล้วก็สารเคมีในสมองครับ วันนี้ครูจะมาแชร์วิธีการกระตุ้นสารเคมีในสมองเขาครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ สารเคมีในสมองที่คุณจะต้องกระตุ้นนะครับมี สี่ ตัวครับ คือโดปามีน ออกซิโทซิน เซโรโทนิน แล้วก็เอนโดรฟินนะครับ เราไปที่เทคนิคแรกเลยนะครับ ในการที่จะกระตุ้นสารเคมีในสมองให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ คือ หนึ่ง สร้างความตื่นเต้นผ่านกิจกรรม adventure ตัวอย่างให้เราไปปีนเขากับเขาเล่นเครื่องหวาดเสียว เช่น เล่นรถไฟเหาะไปล่องแก่นอะไรนี้เป็นต้นครับ หรือทำกิจกรรมที่มีความท้าทายร่วมกันนะครับ อันนี้อาจจะรวมถึงการเล่นเกมได้นะครับ เล่นเกมตื่นตื่นตื่นเต้นที่ตื่นเต้นด้วยกัน ไปดูหนังที่ตื่นเต้นด้วยกันนะครับ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ครับทำไมข้อนี้ถึงได้ผลครับ กิจกรรมที่กระตุ้นเร้าใจนะครับ จะช่วยกระตุ้นสารโดปามีนกับอะดรีนาลีนครับ ซึ่งสมองจะเชื่อมโยงความรู้สึกดีนั้นกับตัวคุณครับ ข้อที่สองครับ ใช้การสัมผัสเพื่อกระตุ้นออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารแห่งความผูกพันนะครับ ตัวอย่างให้แตะแขนเบาๆ จับมือเบาๆนะครับ หรือกอดบ่อยๆ ทำไมข้อนี้ถึงได้ผลครับ ออกซิโทซินครับ หรือฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้เกิดความรู้สึกไว้ใจและใกล้ชิดครับ เหมือนกับเวลาแม่คลอดลูกครับ ช่วงนั้นแม่จะหลั่งสารออกซิโทซินได้มากที่สุดครับ และทำให้แม่ไม่สามารถตัดลูกได้ตลอดชีวิตครับ ไม่ว่าลูกจะเป็นไง เพราะตอนที่แม่คลอดลูก ตอนที่ contraction บีบมดลูก ตอนนี้ครับ สารออกซิโทซินเนี่ยนะครับหลั่งเยอะในตัวแม่ครับ ดังนั้นอยากให้ใครผูกพันกับคุณเหมือนแม่ผูกพันกับลูก กระตุ้นให้เขาหลั่งสารออกซิโทซินในสมองเขาครับ ข้อที่สามครับ สร้างความลึกลับเล็กน้อย ตัวอย่างไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณในทันทีทำให้เขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นทำไมถึงได้ผลครับ สมองชอบสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สมองชอบสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ อย่าทำตัวน่าเบื่อนะครับ การทำแบบนี้เป็นการที่กระตุ้นสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับรางวัลและแรงจูงใจ และทำให้เขาเสพติดและคลั่งรักคุณ อยากให้ใครคลั่งรักคุณ คุณจะต้องกระตุ้นสารเคมีตัวนี้ครับ โดปามีนครับ ข้อที่สี่ครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ของคุณ ตัวอย่างขอความช่วยเหลือเล็กน้อย เช่น เปิดฝาขวดให้ หรือซ่อมอะไรให้นะ เปิดขวดน้ำให้ อย่างนี้เป็นต้น แม้ว่าคุณจะปวดเปิดเองได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะขวดน้ำเลยขวดเบียร์ฉันก็เปิดได้ แต่ฉันจะให้เธอเปิดขวดน้ำให้ฉัน เพราะฉันต้องการกระตุ้นสารเคมีในสมองของคุณให้เลือกฉันคนเดียวครับทำไมถึงได้ผลครับ ทฤษฎี Hero Instinct ทำให้ผู้ชายรู้สึกมีความหมายและอยากจะปกป้องคุณ ข้อต่อมาครับทำให้เขารู้สึกภูมิใจเมื่อมีอยู่กับคุณ ตัวอย่างแต่งตัวให้เหมาะสม และมั่นใจที่เมื่ออยู่กับเขานะครับ ปรากฏตัวในลุคที่ดีที่สุดทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถเอาคุณไปอวดได้ บุคลิกดี กลิ่นตัวหอมนะครับ ฐานะการเงิน การงานดีนะครับ เขาเอาคุณไปอวดได้ ทำไมข้อนี้ถึงได้ผลนะครับ ผู้ชายมักจะรู้สึกดีเมื่อมีแฟนที่ดูดี ดูมั่นใจในตัวเอง และเขาสามารถเอาคุณไปอวดในวงญาติเขา ในโซเชียลของเขาในกลุ่มเพื่อนฝูงของเขา เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดีทุกอย่าง สวยรวยหุ่นดี หน้าที่การงานดี บุคลิกดี คิดบวกมีความสุข ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสนะครับที่จะไปกระตุ้นสารเคมีในสมองเขาให้เขาเลือกคุณคนเดียวครับ และใครอยากได้เทคนิคลึกๆ ในการที่จะทำให้คนเลือกคุณคนเดียวครับ อันนี้ครูมีสอนอยู่ในคอร์สสะกดจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ Dark Chosen ใครสนใจนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นวิชามารจิตวิทยาสายดำให้เขาเลือกคุณคนเดียวครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ ครูก็มีคอร์สสอนฟรีนะให้คนคลั่งรักเรานะครับ เบื้องต้น อันนี้ใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์แล้วก็พิมพ์เลข สาม เลขเดียวนะครับ เพื่อรับลิงก์เข้ากลุ่มฟรี และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ